การจัดทำหนังสือราชการนั้นจะใช้ภาษาของคนภาคกลาง เป็นภาษาหนังสือราชการ เป็นภาษาราชการ ในส่วนของคำว่าอานันทมหิดลนั้นเป็นพระราชทินานามของรัชกาลที่แปด ส่วนชื่อนั้นข้าพเจ้าชื่อ ชาตรี ฟูสกุล การจัดทำหนังสือราชการนั้นจะทำด้วยรูปแบบที่มาตรฐาน คือด้านบนนั้นเว้นไว้ห้าเซนติเมตรด้านล่างนั้นเว้นไว้สามเซนติเมตร ถ้าจะเลยสามเซนติเมตรให้ใช้หน้าต่อไปเป็นหน้าที่สอง โดยกำหนดจำนวนหน้าไว้ ให้ ที่ด้านบนขวามือประมาณ หนึ่งนิ้ว จากขอบด้านบนหนึ่งนิ้ว ด้านหน้านั้นเว้นไว้สามเซนติเมตรด้านขวามือนั้นเว้นไว้ สองจุดห้า เซนติเมตรด้านหน้านั้นอยู่ทางด้านซ้ายมือ ตัวอักษรที่ใช้ใช้ขนาดของตัวอักษร สิบสองตัวต่อความยาวหนึ่งนิ้วฟุตหรือสิบห้าตัวต่อความยาวหนึ่งนิ้วฟุต หรือประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ตัวอักษรต่อหนึ่งบรรทัด โดยการจัดทำหนังสือราชการนั้น จะประกอบไปด้วย สามถึงสี่ ส่วน คือ หนึ่ง ส่วนหัว ของหนังสือ สอง ส่วนเนื้อหาของหนังสือ และส่วนสรุป สาม ส่วนของคำลงท้าย เช่นจึงเสนอมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการต่อไปควรไม่ควรแล้วแต่จะกรุณา และพิมพ์ คำนำหน้าชื่อเช่นนายนางนางสาวหรือ ยศ ลงไปโดยไม่ต้องพิมพ์คำว่าลงชื่อ ในการแบ่งแยกส่วนหัวของหนังสือส่วนเนื้อหาของหนังสือและส่วน คำลงท้ายของหนังสือนั้น จะใช้การเว้นบรรทัดไว้หนึ่งบรรทัด เพื่อแยกทั้งสามส่วนทั้งสี่ส่วนนั้นออกนั่นคืออาจมีส่วนสรุป ซึ่งแยกไว้เห็นได้ชัดเจนอีก ห้าสิบเมตรด้านบนนั้นวัดมาจากขอบกระดาษด้านบนลงจนถึงคำว่าส่วนราชการ ด้านหลังของด้านบนของสอเสือ วันที่นั้นในหนังสือที่ส่งออกนอกกรมคือมีครุฑประทับอยู่กลาง ระหว่างซ้ายขวาตรงหัวกระดาษด้านบนนั้นจะพิมพ์คำว่าวันที่ และชื่อเดือนเต็ม เลขพศเต็มโดยมีคำว่าพศอยู่ด้วย ในส่วนของบันทึกข้อความที่จัดทำ เพื่อใช้ติดต่อหรือติดต่อกันภายในกรมภายในกองภายในแผนก หรือมีทุกกันภายในกรมภายในกองภายในแผนกนั้น คำวันที่นั้นจะ อยู่ บรรทัดต่อมาถัดจาก คำว่าส่วนราชการโดยจะมี คำแรกคือคำว่าที่ซึ่งจะลง ส่วนของ โค้ดหรือรหัสของหน่วยงานและเครื่องหมายทับ ส่วนเลขทะเบียนหนังสือออกนั้นจะต้องรอให้ผู้บัญชาลงนามก่อน ถัดมาทางขวามือคือวันที่จะตรง กลางพอดีกับ หางของครุฑวัดจากบนลงมาด้านบนลงมา ถึงกลางหน้ากระดาษ ควรไม่ควรแล้วแต่จุฬานั้นก็ถึงกลางหน้ากระดาษ และบรรทัดต่อมาบรรทัดที่สามจะเป็นคำว่าเรื่องซึ่งจะ เว้นไว้สองตัวอักษรและพิมพ์ หัวข้อเรื่องลงไป ถัดมาคำว่าเสนอหรือเรียน ให้เว้นไว้หนึ่งบรรทัดและถัดมา เว้นไว้อีกหนึ่งบรรทัดเช่นกันเป็นย่อหน้าแรกของส่วนเนื้อหา ในส่วนของเนื้อหาจะประกอบไปด้วย อ้างถึงหรือตามที่ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร และได้ ปฏิบัติไปแล้วอย่างไรหรือสรุปว่าจะให้ปฏิบัติต่อไปอย่างไร ถ้าเป็นพัสดุที่มีความชำรุดเสียหายก็ให้ลง สาเหตุของการชำรุดเสียหายนั้นมาด้วยและ ลงว่าเป็นมาตั้งแต่เมื่อใด อีกด้วย ส่วนใหญ่ความเสียหายที่เกิดกับพัสดุ เมื่อไหร่หรือทั้งครุภัณฑ์และลหุภัณฑ์นั้น จะมาจาก การใช้ราชการมานานถึงจะรู้ว่า ใช้ราชการมานานเป็นสาเหตุของการชำรุดเสียหาย ส่วนใน บันทึก ซึ่งใช้กระดาษบันทึกข้อความจัดทำขึ้นนั้น ถ้ามีสิ่งที่ส่งมาด้วยให้ใช้คำว่าที่แนบ ต่อท้าย เนื้อหาส่วนของ หัว กระดาษก็ได้ หลังคำว่าเรื่อง ในส่วนของ ตำแหน่ง ถ้าเป็นการทำการแทนโดยหน้าที่คือผู้บังคับบัญชานั้นดำรงตำแหน่งอยู่และไม่มาทำงานคือป่วยลาขาดหนี ผู้บังคับบัญชานั้นไม่มีหนีนะ ป่วยลา ก็ใช้คำว่าทำการแทนโดยใช้ตำแหน่งของรองนั้น ทำการแทน เช่น รองผอ.ศูนย์ซ่อมอากาศยานทำการแทนผอ.ศูนย์ซ่อมอากาศยาน กองการบินทหารเรือ ใช้ตัวย่อตัวย่อนั้นจะไม่เกิน สามตัวและจุด หรือสี่ตัวก็ได้แล้วจุด อย่างน้อยสอง หน่วยคือหน่วยขึ้นตรงและหน่วยที่ผู้บังคับบัญชา หน่วยขึ้นตรงคือหน่วยที่ผู้บังคับบัญชาจะลงนามและ หน่วยใหญ่ที่ตัวเองนั้นขึ้นตรงอยู่ คำว่ารักษาราชการแทนนั้น จะเป็นการทำการแทนของรองผู้บังคับบัญชาที่ รักษาราชการแทน ผู้บังคับบัญชาที่ไป ดำรงตำแหน่งที่อื่นด้วย รวมถึงดำรงตำแหน่งที่นั่นด้วย ส่วนคำว่ารักษาราชการนั้น ใช้กับ การดำรงตำแหน่งของ รองผู้บังคับบัญชาที่รักษาราชการ ในตำแหน่งผู้บังคับบัญชาซึ่งไม่ได้มีมาดำรงตำแหน่งหรือไม่ได้มีคำสั่งให้มีผู้ใดมาดำรงตำแหน่ง แล้วคำว่าช่วยปฏิบัติราชการก็คือมาช่วยปฏิบัติราชการ คำว่า ในส่วนของตัวเลขวันที่นั้นผู้ลงนามจะเป็นผู้ กรอกตัวเลขด้วยปากกา และ ในส่วนของ ช่องว่างที่จะเว้นไว้ให้ลงนามนั้นจะเว้นบรรทัด หนึ่งบรรทัดเพื่อให้ตวัดปลายปากกาใช้กับสระที่อยู่ด้านบนและวรรณยุกต์ แล้วต้องวงเล็บชื่อเต็มนามสกุลเต็มไว้ด้วยก่อนที่บรรทัดต่อไปจะเป็น ตำแหน่ง ทั้งนี้ดุลยภาพของหนังสือนั้นจะหนักทางด้านขวา คือ คำว่าควรนี้ควรจะกรุณานั้นจะอยู่ คอควายนั้นจะอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วกระดาษแล้ว พิมพ์ต่อมาทางด้านขวามือ ในการพิมพ์ย่อหน้านั้นย่อหน้าแรกนั้นจะเว้นไว้ สิบเอ็ดตัวอักษรสิบหนึ่งตัวอักษรย่อหน้าต่อมานั้น สิบตัวอักษร ในการแบ่งแยก เนื้อหาในส่วนของเนื้อหา ซึ่งอาจจะทำเป็นข้อ เป็นข้อๆไปก็ได้ โดยหัวข้อย่อยนั้นจะตรงกับตัวอักษรตัวแรกที่ อยู่ในหัวข้อใหญ่ ในบรรทัด ต่อมา ของหัวข้อย่อย ด้านหน้าเว้นไว้สามเซนติเมตรเพื่อการเจาะกระดาษในการเก็บรักษาหนังสือ ในการพิมพ์ สำหรับข้อกำมินหาเรือนั้นให้ใช้ภาษาอังกฤษแทนคำที่ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ทับศัพท์ไปเลยก็ได้หรือใช้ตัวเลขภาษาอังกฤษ และหนึ่งนั้นเราใช้คำว่า อี เอ ได้นั่นคือ East พิเศษสำหรับ ภาษา ราชการของกองการบินทหารเรือ ในหนังสือราชการ ยังมีอีกรายละเอียดอีกมากในการจัดทำหนังสือราชการของส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะด้านหลังนั้นจะต้องขาวสะอาดไม่มีคำพิมพ์คำทับ คำด้านหน้าก็จะทำให้ขาดความคงทน ในการเก็บรักษาจะต้องมีความคงทนจึงไม่ให้พิมพ์